ยังไม่จบที่ดอยพระฌานนะครับ จะพามาสอนอ่านอักษรรูนนะ โดยวิธีการนะครับจับ2 step นะ step แรกเนี่ยจับว่าอักษรรูนนะครับ ต้องการสื่อสารอะไรกับทวยเทพที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ หรือว่าท่านต้องการที่จะบอกอะไรนะบอกกล่าวเป็นประโยคบอกเล่านะครับ อักษรรูนเนี่ยคือการตีความเป็นประโยคอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าคำถามแรกนั้นจะออกมาเป็นอะไรนะครับ ลองเสี่ยงหยิบรูน2อักษรเหมือนเดิมนะครับ อธิษฐานว่าเทพเทวดาที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะ หรือว่าที่ปกปักรักษาพระพุทธรูปแห่งนี้นะครับ ต้องการจะบอกอะไรนะ ปรากฏว่าได้รูนเบรกข้างหน้ากับหัว <laughs> นาวดิสกับหัวนะครับ แน่นอนว่าอาจจะเป็นความเบื่อหน่ายนะครับของพฤติกรรมบางอย่างนะครับของสุภาพสตรีนะครับ รวมถึง เรื่องราวของคนที่มาขอพรนะครับ หรือร้องขอนะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินพอดีนะครับ หรือว่าเกินขอบเขตไปจากนาวดิสกับหัวนั่นเองนะสุภาพสตรีก็เป็นเบรกข้างหน้ากับหัวนะ อันนี้ใครศึกษาสอนรุนก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พออ่านค่าพลังงานนะครับ ก็เสี่ยงหยิบอีก2รูนนะครับ เพื่อดูพลังงานนะครับ ที่รายล้อมอยู่ในภายในวิหารแห่งนี้ ได้อูรุสกับเอวาสนะเป็นพลังงานดีๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังงานดิบนะจากอูรุสเนี่ยเป็นพลังงานดิบจากหัวจักรวาลนะครับ จากสากลนะครับแล้วก็มีพลังของความรวดเร็วนะพลังของพาหนะนะครับ แต่ในมุมของพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเอวาสจะเป็นในลักษณะของอาจจะเป็นประตูเชื่อมต่อมิติก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ถ้าตีความในเรื่องของความเชื่อนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของพลังนะครับ ระหว่างมิตินะแต่ก็ไม่ได้เต็ม 100% นะครับ อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย เนื่องจากว่าเอวาสกับอูรุสเป็นรูนที่มีพลังผลักกันนะครับ
ตำรา2เล่มนี้นะครับได้รวบรวมวิชาความรู้เกี่ยวกับศาสตร์อักษรรูนจากทั่วโลกนะครับมาเป็นคู่มือที่ครบเครื่องที่สุดนะหนังสือทั้ง2เล่มนะครับบวกกับชุดรูนไม้จานมือนะครับราคา 1,000 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อแยกได้ตามที่คุณต้องการนะและที่สำคัญนะครับท่านสามารถเข้าร่วมกลุ่มเพื่อเรียนรู้นะครับโดยมีชุดวิดีโอเนี่ยปรับพื้นฐานให้แล้วก็มีเทคนิคเคล็ดลับนะครับอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกปฏิบัติไปพร้อมกันได้อย่างไม่หลงทางนั่นเองนะครับ